สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เคยเป็นข่าวสะเทือนขวัญที่ดังไปทั่วสหรัฐอเมริกา เพราะมันเนี่ยถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ตำรวจใช้ความรุนแรงกับประชาชนมากที่สุดที่เรียกได้ว่านะครับผมมีผู้สูญเสียชีวิตไปมากถึง สิบเอ็ด คน เป็นเด็กเยาวชนไปแล้ว ห้า คน และมีอีก สองร้อยห้าสิบ คนนะครับผมที่ต้องไร้บ้านจากเหตุการณ์นี้ มันคือเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยทิ้งระเบิด ซี โฟร์ ใส่บ้านของประชาชนในเขตชานเมืองที่มีผู้อยู่อาศัยนับพัน มันเป็นเหตุการณ์ที่ถูกขนานนามชื่อว่า ไนน์ทีนเอทตี้ไฟว์ Move Bombing เรื่องราวของเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมตำรวจถึงได้รุนแรงถึงขนาดทิ้งระเบิด ซี โฟร์ ใส่เป้าหมายที่เป็นพลเรือน เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมกระแสของ Black Power Movement หรือการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเรียกร้องสิทธิให้คนผิวสี เป็นช่วงที่กำลังร้อนระอุเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่ามันแตกต่างจากปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยก็มีการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเช่นเดียวกัน แต่ในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมการเรียกร้องเนี่ยมันจะรุนแรงแล้วก็ค่อนข้างจะ aggressive มากกว่า มีกลุ่ม activist ต่างๆ นานาเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งหลายกลุ่มเลยเนี่ยเป็นกลุ่มหัวรุนแรงนะครับผมและติดอาวุธ และหนักไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมยังสนับสนุนการปกครองในระบอบของสังคมนิยมอีกด้วย โดยเฉพาะนะครับผมหลังจากช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่นายมาลคอม เอ็กซ์ ผู้ที่เป็นนักสิทธิมนุษยชนแอฟริกันอเมริกัน ได้ถูกลอบสังหารเสียชีวิตนะครับผมปลุกกระแสต่อต้านการเหยียดผิวขึ้นมาอีกครั้ง และมากไปถึงนะครับผมกระแสชาตินิยมในเชื้อสายแอฟริกันอีกด้วย กลุ่มที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเนี่ยก็อย่างเช่นกลุ่ม Black Panther หรืออย่างกลุ่มพรรคประชาชนสังคมนิยมแอฟริกา แค่ชื่อเนี่ยก็ฟังดูสุดโต่งแล้วถูกไหมครับ ซึ่งกลุ่มพวกนี้นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็มีแยกย่อยออกไปเป็นหลายปีกนะครับ ซึ่งที่อันตรายเนี่ยนะครับผมจะเป็นพวก militia หรือว่าการก่อตั้งกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ ในอเมริกาเนี่ยหาอาวุธปืนเนี่ยง่ายอยู่แล้วถูกไหมครับ ทำให้ไม่แปลกเลยที่กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นภัยคุกคามนะครับผมในสายตาของรัฐบาล เพราะอย่างที่เราบอกไปว่าบางกลุ่มก็เป็นโปรคอมมิวนิสต์ด้วยในตอนนั้นก็อยู่ในช่วงสงครามเย็นกำลังเดือดระอุเลย ซึ่งหลายครั้งนะครับผมการเคลื่อนไหวของกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็ใช้ความรุนแรง มีการกระทบกระทั่งหรือแม้กระทั่งนะครับผมยิงต่อสู้กับตำรวจ หลายกลุ่มเนี่ยนะครับผมเลยถูกทางการท้องถิ่นเนี่ยนะครับผมตีตราหน้าว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายบ้างละกลุ่มอาชญากรบ้าง ในช่วงปี หกสิบถึงแปดสิบ เนี่ยเลยเกิดการกวาดล้างกันขึ้นบ่อยครั้งนะครับผมและเป็นการกวาดล้างที่รุนแรงมากๆ ซึ่งในช่วงปลายๆของการกวาดล้างเนี่ยก็ได้มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่ได้ทำการเคลื่อนไหวทางการเมือง เรียกร้องสิทธิให้คนผิวสี พร้อมทั้งสนับสนุนลัทธิทางการเมือง อาณาธิปไตยแบบ Anarcho-Primitivism ซึ่งถ้าเกิดให้อธิบายเป็นประโยคเดียวง่ายๆเลยเนี่ยมันคือการต่อต้านอารยธรรม ให้มนุษย์เนี่ยย้อนกลับไปอยู่กันแบบไม่ต้องมีกฎหมาย ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์และไม่ต้องมีเทคโนโลยี อยู่ร่วมกับธรรมชาติอะไรประมาณนั้นนะครับ ฟังแล้วก็ดูสุดโต่งมากๆเลยถูกไหม กลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยมีชื่อว่า Move หรือชื่อก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมคือ Christian Movement for Life ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยนะครับผมกลุ่มนี้เนี่ยได้ทำการยิงต่อสู้นะครับผมกับเจ้าหน้าที่กรมตำรวจฟิลาเดลเฟียทำให้มีตำรวจเนี่ยนะครับผมเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกจำนวนมากทำให้เกิดการจับกลุ่มสมาชิกของกลุ่ม Move เนี่ยไปทั้งหมด เก้า คน และก็ทำให้กลุ่ม Move เนี่ยนะครับผมติดบัญชีดำของทางการด้วย ซึ่งเวลาต่อมานะครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยกลุ่ม Move นะครับผมได้ทำการย้ายฐานที่มั่นของพวกเขาไปยังบ้านทาวน์เฮาส์หมายเลข หกสองสองหนึ่ง ถนนโอเซจ ย่านคอปส์ครีกที่อยู่ละแวกฟิลาเดลเฟียตะวันตก ซึ่งพอย้ายไปเนี่ยนะครับผมก็ได้สร้างปัญหากับเพื่อนบ้านในละแวกนั้นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมการติดโทรโข่งปราศัย หรือมลพิษทางขยะที่ไม่ได้มีการเก็บกวาด และหนักไปกว่านั้นสมาชิกกลุ่ม Move หลายคนเนี่ยยังติดอาวุธนะครับผมพกพา เดินร่อนไปร่อนมาในละแวกนั้น สร้างความกังวลใจกับผู้อาศัยในพื้นที่ทำให้ก็มีเรื่องมีราวกับชาวบ้านแถวๆนั้นเนี่ยหลายครั้งนะครับผมชาวบ้านก็ได้ทำการไปแจ้งตำรวจ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยนะครับผมตำรวจก็ได้เตรียมนะครับผมหมายจับสมาชิกกลุ่ม Move ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น สี่ คน ในข้อหาละเมิดทัณฑ์บน ฝ่าฝืนคำสั่งศาล มีอาวุธไว้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และหนักสุดเลย เป็นภัยคุกคามก่อการร้าย ทำให้ในวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า ห้าร้อย นายเนี่ยนะครับผมได้ทำการล้อมบ้านหลังนี้และเตรียมเข้าจับกุมสมาชิก สี่ คนที่มีหมายจับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับผมคือหัวหน้ากลุ่มอย่างนายจอห์นแอฟริกา เมื่อตำรวจทำการปิดล้อมปุ๊บเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รู้นะครับผมว่าอาจจะมีโอกาสที่ทางกลุ่ม Move เนี่ยจะขัดขืนและยิงต่อสู้ พวกเขาเลยได้ทำการนะครับผมอพยพชาวบ้านในละแวกนั้นออกไปจากพื้นที่ เมื่ออพยพเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้เริ่มนะครับผมทำการตัดน้ำตัดไฟเพื่อเป็นมาตรการเบาสุดนะครับผมให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยยอมจำนนออกมามอบตัว เมื่อทำการตัดน้ำตัดไฟเสร็จเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจอย่างนายเกรเกอร์เจแซมบอร์เนี่ยนะครับก็ได้ประกาศให้กลุ่ม Move เนี่ยออกมามอบตัวซะแต่โดยดีห้ามขัดขืน ซึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ยก็ไม่มีการตอบกลับมาจากสมาชิกของกลุ่ม Move ในบ้านตำรวจเลยตัดสินใจนะครับผมจะใช้กำลังในการกวาดล้างจับกุม โดยที่ตำรวจเนี่ยก็ได้เปิดฉากนะครับผมยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปภายในอาคาร เมื่อเริ่มยิงแก๊สน้ำตาปุ๊บนะครับผมกลุ่ม Move เนี่ยก็ได้ทำการเปิดฉากยิงสวนตำรวจเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนมาตรการมาใช้กระสุนจริงเพื่อยิงต่อสู้ เสียงปืนดังขึ้นนะครับผมนานมากกว่า เก้าสิบ นาที แล้วก็ได้มีตำรวจคนนึงเนี่ยถูกยิงจากด้านหลังนะครับผมแต่โชคดีที่ใส่เสื้อเกราะกันกระสุนไว้ ซึ่งลักษณะของบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับผมชั้นบนสุดเนี่ยกลุ่ม Move เนี่ยนะครับผมได้มีการดัดแปลงดาดฟ้าให้มีลักษณะคล้ายๆกับที่กำบังนะครับผมเป็นบังเกอร์ขนาดเล็กๆ ก็ยิงต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาตำรวจใช้กระสุนไปกว่าหมื่นนัดก็ยังไม่สามารถบุกเข้าไปในบ้านหลังนี้ได้ ผู้บัญชาการแซมบอร์เนี่ยนะครับผมเลยสั่งให้ทำการทิ้งระเบิดใส่บังเกอร์ที่อยู่ด้านบน ซึ่งระเบิดเนี่ยก็ไม่ใช่ระเบิดธรรมดาไม่ใช่ระเบิดมือหรือระเบิดแก๊สนะเป็นระเบิด ซี โฟร์ หนักหนึ่งปอนด์เป็นชนิดเดียวกันกับที่เอาไว้ใช้ระเบิดเหมืองในถ้ำอะไรแบบนี้นะครับผมมีอานุภาพการทำลายล้างความรุนแรงที่สูงมากๆซึ่งจุดนี้เนี่ยแหละครับผมที่คนส่วนมากเนี่ยคิดกันว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุมันไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยทิ้งระเบิดใส่บ้านของประชาชนเลยถึงแม้ว่าประชาชนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าจะเป็นกลุ่มก่อการร้ายหรือเปล่าแต่การใช้ระเบิดเนี่ยนะครับผมมันเป็นการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายไงถูกไหมข้างในบ้านเนี่ยอาจจะมีผู้บริสุทธิ์ผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่ที่ต้องมาพลอยโดนลูกหลงไปด้วยซึ่งในกรณีนี้เนี่ยแหละครับเป็นตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเพราะเมื่อตำรวจเนี่ยนะครับผมได้ตัดสินใจทิ้งระเบิด ซี โฟร์ หนักหนึ่งปอนด์จากการโยนลงมานะครับผมจากเฮลิคอปเตอร์ซึ่งพอระเบิดได้จุดชนวนทำงานปุ๊บเนี่ยเครื่องปั่นไฟพลังงานเชื้อเพลิงที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับผมมันแตกออกมาทำให้น้ำมันเนี่ยรั่วไหลไปนะครับผมทั่วชั้นดาดฟ้าของบ้านทำให้ไฟเนี่ยนะครับผมลุกไหม้บ้านหลังนั้นและลามไปบ้านอื่นๆในพื้นที่ตรงนั้นได้รับความเสียหายกว่าหกสิบห้าหลังซึ่งกลุ่ม Move ที่อยู่ข้างในบ้านนั้นทั้งหมดจำนวนสิบสามคนเนี่ยนะครับผมมีรอดชีวิตออกมาเพียงสองคนเท่านั้นนั่นก็คือผู้หญิงหนึ่งคนและก็เด็กหนึ่งคนนะครับผมที่เหลือสิบเอ็ดคนเนี่ยต้องเสียชีวิตเพราะไฟคลอกตายเป็นผู้ใหญ่หกคนนะครับผมและเป็นเด็กน้อยอีกห้าคนทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเป็นข่าวที่ฮือฮาไปทั่วสหรัฐอเมริกาและก็เกิดกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงขึ้นมานะครับผมบอกว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุไปไหมหลายคนก็บอกว่าเข้าใจนะครับผมไอ้การยิงต่อสู้กับผู้ร้ายเนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนพื้นฐานในการป้องกันตัวและจับกุมถูกไหมแต่ว่าไอ้การทิ้งระเบิดเพื่อขับไล่คนออกมาเนี่ยทำให้กรมตำรวจฟิลาเดลเฟียเนี่ยนะครับผมถูกประณามมาเรียกว่าจนถึงทุกวันนี้เลยซึ่งในภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะครับผมในหลายๆปีต่อมาเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ทางผู้เสียหายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่ต้องสูญเสียบ้านไปกว่าสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยหรือแม้กระทั่งนะครับผมผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์และครอบครัวของพวกเขาทำการฟ้องร้องนะครับผมทางการและกรมตำรวจฟิลาเดลเฟียเป็นจำนวนเงินหลายร้อยล้านบาทซึ่งก็ได้มีการขึ้นศาลชดใช้อะไรกันไปและในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทางสภาเมืองฟิลาเดลเฟียเนี่ยก็ออกมานะครับผมทำการขอโทษครอบครัวของผู้สูญเสียอย่างเป็นทางการและได้สร้างอนุสรณ์สถานเอาไว้ด้วยก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ตัวอย่างหนึ่งที่เป็นข่าวดังในอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าเป็นเหตุการณ์ช็อกประเทศนะครับผมที่ตำรวจเนี่ยได้ทำการทิ้งระเบิด ซี โฟร์ ใส่บ้านพลเรือนทำให้นะครับผมบ้านไหม้ไปทั้งบล็อกก็เรียกได้เป็น case study อย่างดีเลยนะครับผมเพราะหลังจากนั้นเนี่ยการกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธเนี่ยก็ค่อยๆน้อยลงควบคู่กับการเปลี่ยนนะครับผมของเทรนด์ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ก็มีความสุดโต่งน้อยลงมีความรุนแรงที่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดจนในทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเขาได้ทำการเรียกร้องกันมาหลายสิบปีเนี่ยก็เห็นผลแล้วนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรืออยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ